มากันที่ข่าวดีๆ ข่าวนี้นะฮะต้องบอกว่าฉันนับถือเขาจริงๆสำหรับเบลล่ารานีนะฮะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือโควิดระลอกที่
อ่ะ เออ
1 หรือที่2เนี่ยฮะเจ้าตัวระลอกที่1เจ้าตัวก็ได้ทำบุญนะโอนเงินมอบให้กับหน่วยงานทางการแพทย์ 5 หน่วยงานทางการแพทย์คือวันนั้นหลายล้านเลยเราจำตัวเลขชัดๆไม่ได้
อ่า
แต่ล่าสุดระลอกเนี่ยเจ้าตัวก็ทำโครงการอีกนะก็คือทำบุญก็ทำบุญนะแล้วก็ทำโครงการอีกเขาเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าที่แบบขาดรายได้ในช่วงนี้
รวมไปถึงผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนผลกระทบนะครับจากโควิด -19 ใช่ไหม
ใช่ฮะเขาก็เลยทำโครงกา
เบลล่าก็เลยจะทำโครงการอะไร
รเบลช่วยขายคือก่อนหน้านี้โครงการเบลช่วยขายคือจะผ่านทางเพจบอยกับเบลเนี่ยแหละฮะทำกับผู้จัดการไงพลอยไง
พลอยกับเบล
พลอยกับเบลไม่กี้บอกบอยใช่ไหมขอโทษฮะเพจพลอยกับเบลนะฮะโครงการเบลล่าช่วยขายอันเนี้ยคือเฟส1จบไปละเฟส1 จบไปแล้วเดี๋ยวเฟส2ใกล้จะเปิดอีกนิดนึงวันนั้นคุยบอกว่าเฟส2กำลังจะเปิดอีกทีสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่อยากจะให้เบลล่าช่วยขายให้ช่วยโพสอะไรอย่างนี้แต่ล่าสุดเจ้าตัวทำอีกหนึ่งโครงการนะฮะชื่อว่ากล่องพลังใจจากเบลล่า
บอยกับเบล เออ ให้ไปโพสต์ ซึ่งบรรจุข้าวของเครื่องใช้นะครับของจำเป็นจำนวนทำขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดจำนวน 20,000 ชุดในกล่องนี้นะครับก็รวมแล้วกว่า 500,000 ชิ้นนะของข้างในอ่ะ
ก็คือของข้างในทั้งหมด 500,000 ชิ้นมาบรรจุ 20,000 กล่อง
20,000 กล่องนะครับเพื่อช่วยเหลือแล้วก็สร้างพลังใจให้กับทุกคนทั่วประเทศนะครับก็เขาบอกว่าเบลล่าเนี่ยซื้อด้วยเงินส่วนตัวนะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าใช่
บางอย่างอ่ะซื้อด้วยเงินส่วนตัวบางอย่างก็คือลูกค้าที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์เบลล่ามีกี่อย่างอ่ะ
ลูกค้าใช่ เยอะเขาก็ช่วยสนับสนุนโครงการนี้เห็นว่าเบลล่าจะทำความดีเขาก็ยินดีช่วยเหลือกันนะครับโดยเบลล่าก็ได้โพสต์ให้คนที่ลำบากขาดรายได้เนี่ยติดต่อแจ้งความประสงค์เข้ามาได้นะครับโดยจะจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะครับเขาก็บอกว่าสำหรับสถานการณ์โควิดครั้งนี้เบลพยายามหาวิธีจะช่วยเหลือและสร้างพลังใจให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่กำลังเบลจะพอทำได้เบลเชื่อว่าในเวลาแบบนี้หลายบ้านหลายครอบครัวคงไม่สามารถออกไปทำงานหารายได้ได้เหมือนเดิม
เยอะมากนะฮะ
ครอบครัวที่กำลังลำบากขาดรายได้เบลอยากช่วยลดค่าใช้จ่ายประจำวันเบลขอช่วยแบ่งเบาภาระของทุกคนนะคะเบลจึงได้จัดเตรียมสิ่งของจำเป็นเป็นกล่องพลังใจจากเบลล่าจำนวน 20,000 ชุดภายในนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของใช้สอยประจำวันเพื่อจะส่งมอบให้กับทุกท่านที่กำลังประสบปัญหาในครั้งนี้โดยความตั้งใจของเบลล่าเนี่ยอยากส่งให้ได้ทั้งหมด 77 จังหวัดทั่วประเทศ
สำหรับใครที่ยังลำบากต้องการรับกล่องพลังใจจากเบลล่านะฮะก็คือต้องไปลงทะเบียนนะฮะรับกล่องพลังใจจากเบลล่านี่แหละคือเขาอะจะมีรายละเอียดให้เข้าไปเลยฮะในเพจ Facebook ชื่อว่าพลอยกับเบลมันจะมีหน้าเพจ Facebook อยู่ขอดูหน้าเพจหน่อยฮะ เป็นอันนี้ไป search ได้เลยว่าพลอยกับเบลภาษาไทยเนี่ยแหละฮะก็จะมีเพจนี้นะฮะก็เข้าไปเลยเขาก็จะมีลิงก์ให้กดนะฮะก็คือจะให้ระบุก่อนเลยว่ารายละเอียดที่ต้องกรอกเนี่ยก็จะมีว่าชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ให้บอกด้วยว่าผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยแหละกล่องพลังใจจากเบลล่านะฮะเขาก็จะจัดส่งไปให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็คือจะแจกจนครบ 20,000 กล่องเนี่ยแหละฮะ
โดยเบลก็บอกว่าหวังว่าการช่วยเหลือของเธอในครั้งนี้จะช่วยสร้างพลังใจให้กับทุกท่านนะครับมีแรงใจแรงกายเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้พวกเราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันก็เบลเขาบอกว่าขอมอบความดีจากการกระทำในครั้งนี้ทั้งหมดนะฮะอุทิศให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ทุกท่านด้วย
ใช่
อนุโมทนาสาธุกับเบลล่าด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวก็เหมือนได้ไปช่วยแพ็คของได้เห็นภาพบรรยากาศทั้งหมดคือเยอะมากของเยอะมากๆนะฮะเป็นโกดังใหญ่เลยนะฮะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์เบลกันหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะเบลล่ารานีค่ะก็สำหรับสถานการณ์โควิดในครั้งนี้นะคะซึ่งเชื่อว่าจะกระทบหลายๆคนมากๆเลยนะคะเบลก็เลยจัดทำแล้วก็รวบรวมสิ่งของนะคะและเกิดเป็นโปรเจกต์กล่องพลังใจค่ะซึ่งกล่องพลังใจนี้นะคะเบลตั้งใจจะส่งให้กับทุกๆครอบครัวที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะซึ่งกล่องพลังใจนี้มีทั้งหมด 20,000 ชุดค่ะภายในก็จะมีทั้งข้าวสารนะคะอาหารแห้งของใช้ของจำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เบลตั้งใจจะกระจายข่าวสารค่ะเพื่อที่จะส่งกล่องพลังใจให้ทั่วถึงนะคะทั้ง 77 จังหวัดค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังลำบากนะคะต้องการรับกล่องพลังใจค่ะสามารถลงทะเบียนได้ที่เพจพลอยกับเบลนะคะและเดี๋ยวเบลก็จะแปะลิงก์ไว้บน bio ใน Instagram ของเบลก็สามารถลงทะเบียนได้ทุกๆช่องทางเลยค่ะก็สำหรับตัวกล่องนะคะและค่าจัดส่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทางเราก็จะส่งไปให้คุณถึงหน้าบ้านเลยค่ะแล้วสำหรับใครที่เห็นข้อความนี้นะคะยังไงเบลฝากช่วยแชร์แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะไปให้ถึงครอบครัวที่กำลังลำบากจะได้ช่วยกระจายกำลังใจไปให้ได้มากที่สุดค่ะ เบลเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอค่ะ
นะฮะก็ย้ำกันอีกทีนะครับแฟนๆที่อยากจะได้กล่องพลังใจจากเบลล่าซึ่งต้องขอให้เป็นผู้เดือดร้อนจริงๆแล้วกันนะครับก็เข้าไปกรอกฟอร์มรายละเอียดกันได้นะครับไปที่เพจพลอยกับเบลล่านะครับทางช่องทางแฟนเพจพลอยเบลล่าพลอยกับเบลล่าอย่างนี้นะ
พลอยกับเบลล่านะฮะชื่อ Facebook ของเขาพลอยกับเบล
พลอยกับเบลพลอยกับเบลพลอยกับเบลแค่นี้เลย
โอ้เธอเต้ยอ่ะ
ติดไงเราติดเบลล่า พลอยกับเบล
อันนี้แหละฮะก็เนี่ยมีช่องทางให้อยู่นะฮะก็จะมีแบบเหมือนฟอร์มให้กรอกนะฮะเราก็เข้าไปกดได้เลยเนี่ยไปกดแล้วเขาก็จะให้กรอกว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรอย่างนี้น่ารัก
แกไปกรอกยัง
อ้าวเดี๋ยวก่อน
อะไร
ขอโทษด้วยฮะ
ทำไม
กล่องพลังใจจากเบลล่าขณะนี้มีผู้ลงชื่อครบตามจำนวนที่กำหนดแล้ว
โอ้ไวมากไหนโชว์ให้กล้องดูสิไหนโชว์ให้กล้องดูสิ
ว้า ว
ดูหน่อยโอ้ยเอาจริงคุณผู้ชม
ขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะเมื่อกี้
จำนวน 20,000 ชุดเนี่ยความต้องการคนโหทั้งประเทศมันเยอะมากตอนนี้กล่องเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับกล่องพลังใจจากเบลล่า
เมื่อคืนยังดูยังกรอกได้อยู่เลยแต่เราไม่ได้กรอกไงเราก็ออกมาตอนนี้เข้าไปเช็คใหม่ก็คือ
เต็มแล้ว
กล่องพลังใจจากเบลล่าตอนนี้มีผู้ลงชื่อครบแล้วจำนวน
20,000 ชุด
20,000 ชุดนะฮะ
ยังไงก็ตามก็อนุโมทนาบุญกับเบลล่าด้วยในความตั้งใจของเบลล่านะครับในการทำเพื่อ ให้กับคนที่เดือดร้อนในยามโควิด -19 แบบนี้นะฮะ เป็นยังไงวันนี้ข่าวสารครบถ้วน
โอ้โหครบถ้วนมากนะฮะเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันว่าจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างสำหรับในวันนี้
หนักหน่วง